ฟินิกเอ power warm นะคะ ใส่เกราะเสร็จแล้วเซตเกราะเลยค่ะฟินิกเอนะคะ power warm ใส่เกราะเสร็จแล้วเซตเกราะเลยค่ะฟิลดอมกับไฟอาร์มนะคะ เตรียมตัวใส่เกราะค่ะ นกน้อยบีพิตตี้ standby นะคะ ฟินิกเออยู่ซ้ายนะคะฟินิกเออยู่ซ้ายนะ แข่งรอบแรกจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถึงจะพักทานข้าวนะคะ ตอนนี้คู่ที่แข่งขันอยู่คือคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีทั้งหมด สามสิบหก คู่ค่ะ
นะฮะแต่ถ้านักกีฬาท่านใดหิวนะครับ สามารถไปเบิกข้าวได้เลยนะฮะไปเบิกข้าวที่ ที่ส่วนกลางนะฮะที่จะอยู่ตรงที่พักนักกีฬานะครับ ถ้าทีมใดหิวนะฮะไม่อยากรอเบรกก็เบิกข้าวทานได้เลยนะฮะแต่ต้องมาลงสนามให้ทันเท่านั้นเองนะครับ เราจะเบรกจนจนจบคู่แรกนะครับ
ฟินิกเออยู่ซ้ายมือนะคะ เพราะว่าวอร์มอยู่ขวาค่ะ